สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาวาดรูปกันนะคะ พร้อมแล้วลุยเลย อย่างแรกเลยนะคะ เราจะใช้ดินสอลงก่อนค่ะ วันนี้เราจะมาวาดรูปเด็กผู้หญิงกันนะคะ อาจจะติดเงานิดนึงไม่เป็นไรเนาะ เริ่มจากทรงผมก่อนเลยนะคะ อันนี้เราอาจจะวาดเป็นรูปที่ใหญ่นิดนึง อาจจะใช้เวลานานเราถึงไม่เปิดเพลงนะคะ เราก็เริ่มวาดจากผมไปก่อนทำให้มันดูเด่นมีบางภาพถูกตัดออกบ้าง อันนี้เราจะวาดเป็นเด็กนักเรียนนะคะ แต่ว่าจะเป็นชุดนักเรียนที่เราคิดเองนะคะเราก็คิดแบบอื่นไม่ได้แล้ว เพราะว่าเราก็อยากเอาให้มันเหมือนคล้ายๆนานาชาติอะไรประมาณนี้ ส่วนกระเป๋าเราจะใช้กระเป๋ายาวๆนะคะ จะได้ดูสวยๆหน่อย ส่วนเสื้อเราก็จะเหมือนว่าใส่เสื้อคลุมคล้ายๆเสื้อกันหนาวไว้ก่อนนะคะ ที่สอลงก่อนเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราใช้อย่างอื่นมาลงเนี่ยแล้วสมมติผิดพลาดมันก็ไม่ค่อยดีหรอกเนาะ อันนี้เราก็มาค่อยๆวาดไปตั้งแต่บนก่อนนะคะโอเคแล้วเราก็ค่อยๆลากมาเลย แล้วเราก็เราก็ไม่ค่อยชอบวาดอันนี้เราก็ตั้งใจทำให้มันเป็นเรียบๆ อันนี้ก็คือถือว่าเราร่างภาพก่อนเลยนะคะ เท้าเราอาจจะวาดไม่ค่อยสวยหน่อยเพราะตอนนี้เราร่างภาพเราก็ไม่มีปากกาก็เลยใช้สีดำมาลงแทนนะคะ ความจริงก็ไม่ค่อยออกดำมากหรอกค่ะ แต่ว่าส่วนรายละเอียดบนหน้าเนี่ยเราก็จะมาดูกันทีหลังนะนี่ค่ะตอนนี้เราก็ทำมาได้ประมาณครึ่งนึงแล้วนะคะต่อไปนะคะเราจะมาวาดรายละเอียดบนหน้ากันค่ะ แต่ว่าสิ่งสำคัญที่เราแบบว่าห่วงที่สุดก็คือดวงตา เราก็วาดไปแล้วก็กลัวว่ามันจะไม่เข้ากับรูปบ้าง แต่ว่าทับกับผมก็ได้ มันก็จะดูสวยเหมือนกันนะคะ เราเนี่ยสมมุติว่าว่าเราวาดปากผิดแบบเมื่อกี้ เราก็สามารถหาอะไรมาต่อเติมลงทับได้นะคะ จะได้ไม่มีรอยรูปให้มันดูแบบว่า สกปรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เราวาดก็ ดูผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อยเนาะ แล้วก็ วาดทับลงไปเลย อย่าลืมกด subscribe ให้เราด้วยนะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วย ขอบคุณนะ